สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มครับวันศุกร์ที่ 30 มิถุนายนนะครับ 9:43 น.นะครับวันนี้เป็น เดือนที่ 6 ของปีแล้วนะครับก็สิ้นเดือนก็ครึ่งปีพอดีนะครับ เราดูภาพรวมของ XAU ภาคกลางวันนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นเราดูภาพเมื่อคืนนิดนึงนะฮะ เมื่อคืนเรามีอีเวนต์สำคัญนะ2อันนะครับใน 2 ช่วงเวลา นะครับถ้าเราดูที่ Forex Factory นะครับให้เลือกวันที่ พอเปิดเว็บไซต์ขึ้นมานะให้ดูวันที่ 29 นะครับแล้วก็ คลิกตรง Apply Setting ครับ ในสำคัญของเมื่อคืนมี 2 ช่วงเวลานะครับก็คือทุ่ม 30 กับ 3 ทุ่ม นะครับ ในค่าของทุ่ม 30 นะครับมี Final GDP กับ Unemployment Claim นะครับอันล่างเป็นการว่างงานนะครับอันบนเป็นตัว GDP นะครับตามสเกจดูมันต้องมาทุ่ม 30 นะครับแต่ว่าเมื่อคืนมีค่าที่ดีเลย์หนึ่งค่าก็คือค่าของการว่างงานนะครับ เราตีความเมื่อคืนของเมื่อคืนนี้หนึ่งนะ ถ้าเราดูตามค่านี้นะครับ ช่วงโซนทุ่ม 30 นะครับ Final GDP นะครับคาดการอยู่ที่ 1.4 ตัวเลขจริงออกมา 2.0% นะอันนี้สูงคาดนะครับเป็นบวกกับ USD ค่าถัดมานะครับ Unemployed Claim นะครับ การว่างงานนะครับการว่างงานนะครับคาดการว่าจะว่างงานอยู่ 264,000 ตำแหน่งนะครับ ตัวเลขจริงออกมา 239,000 ตำแหน่งนะอันนี้ต่ำกว่าคาดนะครับทั้ง2ค่าเนี่ยนะครับ มันเป็นบวกกับ USD มาเลยนะครับสังเกตว่าเมื่อคืนนะถ้าเราเทรด XAU เทียบกับ USD นะครับสองค่านี้มันเป็นบวกกับ USD หมดเลยนะ XAU จะโดนแรงขายลงมานะครับ2นะครับ จริงๆถ้ามันมาพร้อมกันนะมันก็จะสะท้อนไปเลยแต่ว่าเมื่อคืนมันจะมีอยู่ของตัวการว่างงานเนี่ยมัน delay มา2นาทีนะครับพอ delay 2นาทีเนี่ยมันก็จะมีแรงขายต่อกันมา ทีนี้เดี๋ยวผมให้ดู เมื่อคืนนิดนึงนะ เมื่อคืนถ้าเราย้อนกลับไปดูตอน ทุ่ม 30ใช่ไหมครับ ที่ผมบอกว่า 19:30 แล้วก็ 21:00 มีข่าวนะครับ อันนี้อัปเดตไปตอนทุ่ม 21นะครับพอตัวเลขมันออก ทุ่ม 31นะครับตัวเลขชุดแรกออกนะครับแต่ว่าปรากฏว่าไอ้ชุดแรกออกมามันออกมาค่าเดียว นะก็เป็น Final GDP เนี่ยสูงกว่าคาดนะเป็นบวกกับ USD นะครับอีกค่าหนึ่ง pending เห็นไหม มัน delay นะครับมัน delay นะครับแต่เฉพาะค่าแรกเนี่ย มันเป็นบวกกับ USD นะมันจะเป็นลบกับ XAU XAU จะโดนขายลงก่อน นะครับเราดูภาพต่อนะ ภาพต่อคือ ตัวเลข ตอน ทุ่ม 32มีค่าหนึ่งกลับมานะครับก็คือตัว ว่างงานนะครับคาดการอยู่ที่ 264,000 ตำแหน่งนะ ตัวเลขจริงออกมาต่ำกว่า อันนี้ก็เป็นบวกกับ USD นะครับ XAU ก็โดนขายลงมาต่อ ทีนี้ถามว่าไอ้แรงขายมันจะไปถึงไหนนะครับ ที่ตอบตรงนี้ไปนะครับ ตัวเลข GDP สูงกว่าคาดเป็นบวกกับ USD นะครับ ตัวเลขการว่างงาน delay นะ คือมัน delay ไป2นาทีนะครับ แล้วก็ตัวเลขว่างงานต่ำกว่าคาดเป็นบวกกับ USD นะครับ มัน sentiment ก็จะมีแรงขายมานะครับ อันนี้ที่ผมตีกราฟให้พวกเราดูนะ XAU ลงมาทาง 1898 1894 1890 นะครับ อันนี้ถ้าดูตามเทคนิคนะครับ ถ้าดูตามเทคนิคเราจะเห็นว่า ภาพของวันก่อนหน้ามันเป็นการลงมาเป็นนี้เป็นเทรนนะครับ แล้วก็เมื่อวานพักบ่าย แล้วก็ค่ำเด้ง เด้งเกือบทำ high นะ แต่ไม่ผ่านนะครับ ข่าวออกมา 19 30 19 32มันจะมีแรงขายลงมา ทีนี้ถ้าตามเทคนิคเนี่ยพอหลุด low ลงมาเนี่ยโซนที่จะลงมาเนี่ย98 นะครับ 94 หรือ 91 92 ตรงนี้แหละนะครับ แล้วค่อยเด้งใครดูตรงนี้ทันเนี่ยผมจะบอกอะไรให้ฟังนะครับ เดี๋ยวนะ เมื่อคืนถ้าจำไม่ผิดเราอัปเดตไปที่ช่องทางอื่นด้วยนะครับ XAU มีโอกาสมีโดนแรงขายมาต่อนะครับ 1898 19 1894 1890 ก่อนเด้งนะครับ ทีนี้มันจะเด้งไม่เด้งเนี่ยมันอยู่ตรงข่าวอีกข่าวหนึ่งตอน 3 ทุ่มนะครับ อันนี้เป็นถัดมาเป็นcurrency USD เหมือนกันนะ แล้วก็ Impact เนี่ยจริงๆ ระดับกลางนะครับ pending home sale นะครับ ตัวเลขคาดการณ์อยู่ที่ลบ 0.5 นะ แต่ว่าเมื่อคืนมันออกติดลบเยอะนะ คือจริงๆอ่ะถ้าเราดูตามสีเนี่ยมันระดับกลางก็จริง แต่ว่าถ้าดูตัวเลขที่ออกมาเนี่ย มันต่ำกว่าคาดมากๆ เพราะต่ำกว่าคาดมากๆเนี่ย มันจะเป็นลบกับ USD นะครับ พอเป็นลบกับ USD เนี่ย ฝั่งที่จะขึ้นเนี่ยเราเทรดอะไรครับนะเราเทรด XAU เทียบกับ USD นะ ถ้า USD มันอ่อนค่ามากๆเนี่ย XAU มันจะพุ่งขึ้นไปเลยนะครับ อย่างเมื่อคืนเนี่ยมันพุ่งขึ้นไปเลย ทีนี้ถามว่าพุ่งขึ้นไปเลยมันขึ้นแบบไหนนะครับ ก็มาดูต่อนะ ไอ้ที่ขึ้นไปเลยเนี่ย มันก็ขึ้นมาตรงนี้เห็นไหมนะครับ พอมันขึ้นมานะครับ มันอาจจะมีย่อลงมานะครับ เมื่อคืนเนี่ยขยายความตรงนี้ทีนะครับ เมื่อคืนนะครับ 10 อันนี้พักบ่ายนะครับ พักบ่ายนะ ภาคบ่ายขึ้นไปนะครับ1912นะครับภาคค่ำคือ ขายลงมานะครับลงมา1892ใช่ไหม นะครับ1930นะครับแล้วก็32หลังจากนั้นนะครับเขากลับตัว พอตอน 21:00นะครับ ข่าวมันเป็นบวกกับ XAU นะครับเป็นลบกับ USD นะครับมันก็มีแรงซื้อกลับมานะครับก็มีโอกาสจะติดอยู่ประมาณโซนใดโซนหนึ่งนะครับแล้วก็ย่อนะครับเมื่อคืนน่าจะขึ้นไปประมาณสัก1913อีกรอบนะแล้วก็ย่อลงมาฉะนั้นนะครับภาพกลางวันเนี่ยเราต้องดูนี่กัน นะครับผมจะพาไปดูภาพล่าสุดนะ เราดูบน MT ไฟแล้วกันนะครับเอาถ้างั้นดูประมาณนี้ นะครับถ้าเราขยายไปดูใกล้ๆนะครับผมดูบน MT5 Time Frame 5 นาทีนะครับ5 นาทีคือ การที่เขากลับตัวจากโซนนี้ 1 8 9 2 แล้วก็มีการยก high ยก low ยก high ยก low ยก high อันนี้คือเป็นเทรนครับขึ้นเป็น wave 1 2 3 4 5นะครับพอจบ5เสร็จ นะมันเป็นปลายเทนนะพอเป็นปลายเทนเสร็จมันจะพักเนี่ยดูที่สถานเนี่ยมีโอกาสแบบนี้ มีโอกาสเป็นขึ้น A นะครับแล้วก็ถ้าในบ่ายนี้นะครับยังไม่ยืนเหนือ หัวของเมื่อคืน1913เนี่ยสันนิษฐานว่าอันนี้คือชุด rebound นะครับอาจจะเป็น B นะครับ B เนี่ยมันจะไม่ผ่าน13แล้วก็จะขายลงมาทีหนึ่ง อ่ะแล้วก็เป็น C นะครับถ้ามันย่อลงมายังไม่ทำ low ต่ำกว่า low 1819นะครับมันคาดว่ามันจะเป็นย่อนะครับเพื่อจะขึ้นไปใหม่นะเดี๋ยวตั้งรับ buy นะครับขึ้นไป TP ข้างบน นะครับอันนี้ concept ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะเขียนใหม่ดูละเอียดกว่านี้นะ ท่านั้นนะครับเดี๋ยวผมเขียนให้ดูแบบนี้นะครับที่ขึ้นไปเมื่อคืน นะครับชุดนี้ low นะครับชุดนี้ high นะครับที่ขึ้นไปเป็น1 2 3 4 5นะครับหลังจากนั้น เขาซึมลงมานะครับมีโอกาสไปขึ้น A ขึ้น B นะแล้วก็มีโอกาสลงไป C แบบนี้ C มันจะลงชันๆนะ มันมีโอกาสลงแบบนี้ นะครับทีนี้ถามว่าถ้ามันลงมากลางวันเนี่ยมันลงได้เท่าไหร่เราวัด Fibo ย่อไว้นะครับวัดโลกหานะครับ low กับ high low อยู่ที่1892 high อยู่ที่1913นะครับที่ย่อลงมาแล้วส่วนครั้งแรกอันนี้1/3เห็นไหม นะครับแล้วก็ rebound เนี่ยถ้ามีโอกาสไม่ผ่าน1910เนี่ยเดี๋ยวจะขายลงมาทีถ้าเขาหลุด low ตรง06มา หลุด05มานะครับมี003นะครับหรือ00นะครับลึกกว่านั้นมี1895 96นะครับแต่ว่าถ้ายังไม่ทำ low ต่ำกว่าตรงนี้มันเป็นย่อเพื่อขึ้นต่อขึ้นต่อมันจะขึ้นไปทางนี้TP ก็ทิศทางนี้นะครับ เมื่อเขาย่อลงมาทำ นะ เป็น A เด้ง B ลง C เนี่ยนะครับเป็นมีโอกาสจะเป็น low 2นะ แล้วก็เดี๋ยวถ้าเขาลงมาไม่ทำ low ต่ำกว่า low 0หรือ 1892 เนี่ย เดี๋ยวเขาจะ new high ทำ high 3อีกทีนะครับ เป้าหมายขึ้นไปข้างบนนะครับ ถ้าในกรณีที่ไม่ทำ low ใหม่จริงๆนะครับ มันก็จะขึ้น new high ผ่านตรงนี้มา 1913 บวกนะครับ จริงๆ เราจะพอวัดเป้าหมายคร่าวๆได้นะว่าไปเท่าไหร่นะครับ แต่เบื้องต้นเนี่ยมันมองไปแบบนี้แหละนะครับ อาจจะย่อมาก่อนเพื่อจะขึ้นต่อนะครับ แต่ว่าประเด็นก็คือว่าเราต้องรู้ว่าไอ้ชุดย่อชุดท้ายเนี่ยมันกลับตัวจากโซนไหน เราก็จะวัดเป้าหมายได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ถ้ากรณีที่ เราอยากวัดเป้าหมายทิศทางขึ้นนะครับ ถ้าเขาย่อลงมานะครับ ไม่หลุดนะครับ1897เนี่ยนะครับ แนวที่พอจะขึ้นได้ต่อคือนี้นะครับ เขาจะขึ้นได้ประมาณนี้นะครับเขาจะขึ้นได้ประมาณ 1916 นะครับ ถ้าไกลกว่านั้นมี 21 นะครับ 25 นะครับ ถ้าเรา buy นะครับ ก็ขึ้นไป TP ตามนี้นะครับ stop loss ต่ำกว่า low เดิมนะครับ ถ้าตรงนี้คือ 1892 เนี่ย 1890 ยอมนะครับ TP ก็ตามนี้นะครับ กลยุทธ์นะ ถ้าย่อมา buy ครับนะครับ คนที่ sell สั้นมานะครับ stop loss เหนือ high เดิมนะ 13 หรือ 15 นะครับ คาดหวังว่าแค่ย่อก็คือ 03 นะครับ 00 อะไรประมาณนี้นะครับ ไอเดีย XAU ภาคกลางวันนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวค่ำนี้เรามีอีกคลิปนะ สวัสดีครับ